ไม่ต้องบิน ให้สูงอยากให้เขา
ไล่ไล่ไล่ชื่อนักแสดงทุกคนเลย มันไม่รู้จักผม ไม่รู้จักผมอะเราไม่ได้สนิทกัน
ไม่ไม่ไม่ คือไม่รู้คนนั้นตัดทิ้งก่อนนะ
เพราะว่าอะไร
ทำไมอาจจะใช่ก็ได้
แต่ว่าถ้าไม่ใช่หนมจีนอาจจะผิดที่หนมจีนฉลาดเกิน เพราะฉะนั้นโหวตหนมจีนเลย
ออกไปได้เลย
seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเราบ้า เฮ้ย
พอได้ไหมคะ
ได้ครับผม
วันนี้มีบัตรเป็นผู้หญิงอีก ห้า คนนะฮะ แปลกใหม่ดี
ก็ขอต้อนรับ thaichayanon และคิมจินวุกนะคะ
สวัสดีครับ
มาสู่ช่อง MXFRUIT นะคะ มาสู่เกมที่มีชื่อว่า
Guess
What Game นะคะ ซึ่งไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไง ชื่อเพลงอะไรนะ
ภาษาไทยไงเราสิเออ
แล้วภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Guess what
Exactly exactly วันนี้ชวนน้องสองคนมาเพื่อที่จะมาเล่นเกมเดาจิตเดาใจกันสักนิดนึง ชื่อเกมว่า
Insider
อยากจะรู้กติการายละเอียด detail อะไร everything จิกาเบลไปดูกันเลยค่ะ
INSIDER หรือจอมบงการ เกมที่เราทุกคนจะต้องผลัดกันถามคำถามกับผู้นำเพื่อหาคำตอบในรอบนั้นๆให้ได้ว่าโจทย์คืออะไร โดยที่โจทย์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้ เช่น เรือดำน้ำ งานคอนเสิร์ต หรือจะเป็นชื่อบุคคลก็ได้ ซึ่งในแต่ละรอบจะมีเพียงผู้นำและ INSIDER เท่านั้นที่จะรู้โจทย์ INSIDER จะทำการบงการเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆตอบโจทย์นี้ให้ถูก หรือจะตอบเองก็ได้ และเมื่อเกมจบ ไม่ว่าผู้เล่นจะตอบถูกหรือไม่ เราก็จะมาทำการโหวตเพื่อหาตัว INSIDER
เป็นของกินปะ
ไม่
เป็นของใช้ปะ
ไม่
ฮะ
เป็นคนปะ
ไม่
เป็นสถานที่ปะ
ไม่
เป็นสัตว์เปล่า
ไม่
เป็นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้หรือเปล่าครับนั่นอะ
เป็นเครื่องใช้ไหม
ไม่
วิชา
ไม่
เป็นความรู้หรือเปล่า
ไม่ ไม่เชิง ไม่เชิง
อยู่ในอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม
ไม่
ฉายในแพลตฟอร์มใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ทำไมเย็บเร็วจังอะเป็นหนังหรือเปล่า
ไม่
อยู่ในแอปโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
เป็นเกี่ยวกับบันเทิงไหม
ใช่
Spotify ใช่ไหม
ไม่
ไอ จี ใช่ไหม
ใช่
YouTube ใช่ ไอ จี ใช่คืออะไร
คุณเอากราฟสีฟ้าคุณไปเผาทิ้งเลยนะ
เป็นมีมใช่ไหม
ใช่
ฮะเป็นอะไรนะ
เป็นมีม
TikTok ใช่ไหม
ไม่
Story ใช่ไหม
ไม่
Reels ใช่ไหม
ไม่
ไอ จี Post ใช่ไหม
ไม่
คอนเทนต์ TikTok ใช่ไหม
ใช่
เป็นมีม เป็นคอนเทนต์ TikTok YouTube ไอ จี
มุกตลกใช่ไหม
ไม่เชิง
challenge เดาสิใช่ไหม
ไม่
คำติดปากเหรอคำติดปากใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องบิน ให้สูงอยากให้เขา
ไม่
เป็นคำพูดปะ
ใช่
เอางี้เป็นเป็นศัพท์เป็นศัพท์ตัวแม่หรือเปล่า
ใช่
เดาสิ
ไม่
เลิศเอาเอามาเอาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเป็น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 นึงเป็นคำศัพท์ที่แบบว่า boost energy ใช่ไหม
บุญบุญใช่ ใช่คุณบอใช่ไหมใช่
เอ้ย
พี่
ช่วยจินวุคด้วย
ไม่ไม่ที่มันรู้คำนี้บุญบูชอบพูดอยู่
รู้จักอยู่
บุญบู
แต่ว่าก็แบบนึกไม่ออกเฉยๆ
ปูตัวยากมากเลยวะเนี่ย
รอบนี้ขนมจีนจริง คือไม่มีใครไปถูกเลยมีแต่ขนมจีนช่วยดึงมาดึงมาดึงมา
ไม่จินวุคเราอาจจะเป็นนักวิเคราะห์ไง
นักวิเคราะห์
ว่าเรา
ไม่แต่ดอกแรก
สุ่มไปเรื่อย
ดอกแรกที่มันกลับมาเรื่องนี้คือคือใคร
ขนมจีน
ถามว่าอะไรนะถามว่าอะไร
อยู่ดีก็เข้าเรื่องอะไรที่ทุกคนไปไหนก็ไม่รู้
คือเอาจริงมันคือขนมจีนไม่ก็คนที่เงียบที่สุดอะ
แล้วไอจะช่วยยังไง ถ้าไอเงียบที่สุดไอช่วยยังไงอะถามไวมากถามไม่ทัน
จีนว่าไง
ผมว่าหนมอะ
ผมว่าขนมจีน แต่ว่าถ้าไม่ใช่ขนมจีนอาจจะผิดที่ขนมจีนฉลาดเกิน เพราะฉะนั้นโหวตขนมจีนอะ
ไปได้เลย
รู้ได้ไงว่ามันเป็นมีมอะ
ไม่ because ตอนแรกอะขนมจีนถามว่ามาจาก YouTube ไหม แล้วก็ไอถามต่อว่าอยู่ในสื่อใช่ไหม แล้วชีก็บอกว่าใช่ ก็เลยคิดว่า something ที่เราแบบต้องเคยเห็นอะ
ตอนนี้มันแบบว่าอาจจะยากสำหรับ Insider ตรงที่ไม่มีใครแบบเข้าถูก
เฮ้ย ไม่รู้อะมั่ว
เค เจ
ไข่จิ๋วหรือเปล่าเนี่ย เคเจเนี่ย
เคเจหมดเลยเหรอ
อ้าวทุกคนโหวตขนมจีนมีโหวตลงเพชรหนึ่งคนโหวตไทยหนึ่งคนอ่ะเดี๋ยวขนมจีนเฉลยนะว่าตัวเองใช่ไม่ใช่พร้อม
ไป
เฮ้ย
หนุ่มจีนอาจจะฉลาดเกินไป ขอโทษที
ไม่ใช่พูดจริง
ทีนี้ใครคือ insider เฉลยตัวออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่มีแคล่าปะจริงเหรอเออใช่ใช่ปะเพราะว่าอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าคำติดปากปะ
ผมก็ไม่รู้ไงเขาเนี่ยผมช่วยผมก็ตามไปเรื่อยเลย
I was a bit sus with the meme ละตอนแรกอะ
สรุปรอบที่หนึ่ง Insider ชนะ
เป็นมีม เป็นคอนเทนต์ TikTok YouTube ไอ จี
ไม่ ไม่เชิง ไม่เชิง
มา second round ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ Insider แล้วก็ได้ leader คนใหม่ก็คือขนม
ขนมจีน
เราไม่ใช่แล้วจะไม่มีใครสงสัยขนมจีนแล้วจ้ะ
รอบนี้ไม่สงสัยแล้วฮะ
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจับเวลานะครับ
ใช่
ยัง
เฮ้ย
เป็นคน
ใช่
เฮ้ย
เป็นบุคคลสำคัญใช่ไหม
ไม่เชิง
แล้วเราเป็นคนที่เรารู้จักทุกคนไหม
ไม่เชิง
ไม่เชิงคือไม่รู้ใช่ไหม
เป็นคนมีชื่อเสียง
ใช่
เป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่
นักแสดงเปล่า
ใช่
เขาร้องเพลงไหม
ไม่
ใช่ไหม
เล่นละครเปล่า
ใช่
เขาเล่นซีรีส์ไหม
ใช่
เอาเล่นทั้งคู่เลยทั้งนี้ เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ยอดฟอลเกินล้าน
ไม่
หมวยใช่ไหม
ไม่
เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
ผู้หญิงไทยแท้
เพิ่งได้รับรางวัล
ไม่
อายุประมาณ สามสิบ ใช่ไหม
ไม่
เขาอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าใช่ไหม
ไม่
เป็น teenager ใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นไอดอลหรือเปล่า
ไม่
อายุต่ำกว่ายี่สิบเล่นหนัง
เป็นลูกพี่ยงใช่ไหม
ใช่
แปลว่าต้องอยู่นาดาวเก่า
เคยอยู่ในดาวใช่ไหม
ใช่
โอ้อ๋อเคยอยู่ในดาวไอ้นั่นไม่เคยอยู่
แพรวาใช่ไหม
ไม่
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเคยอยู่ในดาวตอนนี้ฮอร์โมนเกินยี่สิบหมดแล้ว
เฮ้ยไม่มีผู้หญิง
ต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่ก็ไล่ไล่ไล่ชื่อนักแสดงทุกคนเลย
ไม่แต่มันต่ำกว่ายี่สิบนะเว้ย
ไม่ก็ช่างมันเถอะไล่ไปผมจำไม่ได้อะผมรู้จักพี่แพตตี้พี่ก้าว
เกินเกินเกิน หมายถึงว่าเขาเกินแล้วนั่นน่ะ
ฮอร์โมนฮอร์โมนมีใครบ้าง
อายุ ยี่สิบสาม ใช่ไหม
ไม่
อายุชีวิตจริงใช่ไหม
ไม่
อายุการในการแสดงใช่ไหม
ไม่
ชื่อตัวละครใช่ไหม
ใช่
ฮอร์โมนใช่ไหม
ใช่
ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งใช่ไหม
จำได้ไหมจำได้ไหม
ไม่
<laughs> จำไม่ได้
ขนมปัง
ไม่
ออยใช่ไหม
ใช่
ฟังนั่นนี่กูเกตภาพรนี่ชื่อ
โตโตโต
นี่ชัวร์ นี่ชัวร์
แป๊บพี่ออยคือบทไหน ไม่ไม่อยากรู้จริง
ๆพี่ออยก็บทนึงอะบทกินยาเยอะๆอะ
มา เราย้ายโรงเรียนมาหกครั้งแล้ว จนกระทั่งย้ายมาที่นี่
คือเนี่ยพยายามให้เราไล่ชื่อนักแสดง
ใช่ใช่
ๆไล่ชื่อนักแสดงทุกคนเลย
ก็เลยเป็นการ
ก็ผมไม่รู้จักอะ
ง่ายๆแต่เนี้ยพยายามยิงคำถามแล้ว
คือไม่รู้คนนั้นตัดทิ้งก่อนอะ
เพราะว่าอะไร
วันนี้แหละทิ้งแน่นอน
ทำไมอาจจะใช่ก็ได้
ไม่ผมเข้าใจว่าผมอาจจะดูสงสัยแต่ไม่ใช่ผมจริง
แต่นี่แอบรู้สึกว่าไม่ใช่
จริงอย่างนี้
ๆไม่ผมอยากชนะ ไม่ไม่เอางี้เอางี้อยากชนะไหม
อยาก
คือไม่อยากให้ INSIDER ชนะแล้วจริง
ไม่ผมผมอยากชนะไง
ๆก็ใช่ผมไม่อยากให้ INSIDER ชนะแล้ว
เอาก็ก็ก็ดี
เชื่อผม
ไม่
ไม่รู้จักจริงๆไง
คือผมเชื่อ sense ผมแค่นั้นแหละ
sense คุณคือใคร
คือคุณอะ
เฮ้ยหรือไม่ก็โอป้าเพชรนะหมายถึงว่าอยู่ดีๆก็ออย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่บอกว่าฮอร์โมนแล้วนี่ติ่งฮอร์โมนไงก็จำได้หมดไงดูไปแล้ว ยี่สิบแปด รอบอ่ะ
เอาเลยหมดเลยดีกว่า
เอาหมดเลยมา
เดี๋ยว INSIDER เขาจะแบบทำให้เราค่อยเข
ดู ไม่ออกเลยอะว่าใครอะ
เอาตามผมก็ได้
ไม่ตามมันคือผมอะเฮ้ยโอ้โหโย่
แต่จินดูช่วยเรื่องอายุนะ
ไม่จินจินไม่ใช่
INSIDER ตอบได้ แล้วเมื่อกี้เอาจริงปะเวลามันจะหมดแล้ว และจังหวะนั้นถ้าไม่ตอบอะ เอางี้เอางี้โรเชล I believe in your
It's okay let me let me let me
พูดเยอะพูดเยอะ
โรเชล
ไม่ไม่ไม่เชื่อผมปกติเวลาจิมมันจะต้องมันไม่ใช่อ่ะมันจะหดมันจะแบบ
มันไม่รู้จักผม ไม่ไม่รู้จักผมอะเราไม่ได้สนิทกัน
ไม่ไม่ไม่
เราไม่ได้สนิทกัน
ไม่ไม่ไม่เอาจริงไอจิมมันจะมันจะดีกว่านี้คือถ้าไม่ใช่มันจะแบบมันจะแบบกระวนกระวายกว่านี้ อันนี้มันดูแบบไม่กระวนกระวายมาก
กระวนกระวายแล้ว กระวนกระวายแปลว่าอะไรวะ
ไม่แต่จินแต่จินไม่ช่วยให้เกมมันพัฒนาขึ้นเลยนะ
ไม่ช่วยตรงไหนนาดาวยาวเลย
คิดดูสมมติเขาออกคำถามมันต้องเกี่ยวกับพวกเราบ้างแหละ
ปึ้ง
จินเพชรไอจริงไม่ใช่
พี่โรส bro
แหมยิ้มยิ้ม
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อผมไง
เนี่ยหลอกพี่เหรอ
ผมไม่ได้หลอกใคร
ไอจินอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ้
INSIDER
จินไปนั่งที่อื่นเลย
INSIDER เปิดเผยตัว
แหม
สรุปว่ารอบนี้ทายไม่ถูก INSIDER ชนะไป
ไม่เราพอเราอยากรู้จริงๆเราไม่โฟกัสจริงอะว่าแบบใครรู้หรือ
เอาจริงมันยากเว้ยมันต้องแบบคอยสังเกตทุกอย่าง ไม่ก็ไล่ไล่ไล่ชื่อนักแสดงทุกคนเลยไม่ก็ช่างมันเถอะไล่ไปผมจำไม่ได้อะจำได้ไหมจำได้ไหม
ไม่
โอเคเข้าสู่ round three
Yeah.
รอบสาม
สัตว์ใช่ไหมจิน
ไม่
เป็นสิ่งของใช่ไหม
ไม่
เป็นคนใช่ไหม
ไม่
อยู่ในอากาศใช่ไหม
ไม่
เกี่ยวกับดิจิตอลใช่ไหม
ไม่
ขนมใช่ไหม
ใช่
ขนมไทยใช่ไหม
ไม่
ขนมต่างชาติ
ใช่
เขาขายที่เมืองไทยเปล่า หาในเซเว่นได้ปะ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอนะ
ทำจากแป้งไหม
ใช่
มากะลองใช่ไหม
ไม่
นิ่มใช่ปะ
นิ่ม
เป็นแท่งใช่ไหม
ไม่
เป็นรูใช่ไหม
เป็น
ใช่ไหม
เกือบละไม่
เครปใช่ไหม
ไม่
แพนเค้ก
ไม่
จินชอบกินไหม
ไม่เคยกิน
เฮ้ยทอดไหม
เหมือนจะไม่
อบไหม
เออ
อบ
อ่า
มีไส้ไหม
ไม่
ซาลาเปาใช่ไหม
ไม่
อ๋อ มันมันเป็นมันเป็นแบรนด์
มีแป้ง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 ขนมปังข้างใน
เป็นแบรนด์เหรอ
ไม่ใช่แบรนด์
แซนด์วิช
ครัวซองใช่ไหม
ไม่ไม่
sourdough ใช่ไหม
ไม่แต่ลองไปเรื่อยๆดู
แต่มีรูใช่ไหม
มีรูไหมพี่ไม่ไม่มีรู
อ๋อไม่มีรู
อยู่ในหมวดขนมปังใช่ไหม
ใช่มามารัวรัวเลย
โอเค
อะไรอ่ะ
มีไส้ไหม
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ใครเป็นคนใจเดอร์ไม่เห็นช่วยเลย
อะไรแพนเค้กเหรอไม่ใช่อะไร
ไม่รู้จริง
คุกกี้ใช่ไหม
ไม่
เค้กใช่ไหม
ไม่ไม่
หมดเวลา
เฮ้ย INSIDER ไม่ช่วยอะไรเลย
อ่ะให้ตอบคนละหนึ่งคำตอบ
ตอบไปเยอะแล้วไม่รู้เลย
อ๋ออ่ะ
บายบาย
ชี่
ชี
อะไรวะ
ชีโอปัง
เออ
ถามจริง
เฮ้ย
ขนมปังเกลือ
ไม่แต่ว่าเอาจริงมันยากอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบขนมใหม่ที่แบบ mass mass ช่วงนี้
อ๋อ
ซึ่งมันผมก็ไม่เคย
มันไม่มีที่ไทยปะ
กินไงผมไม่รู้อ่ะ
ฉันว่า INSIDER อาจจะไม่รู้จักขนมนี้
จริงหนูว่าไม่รู้
โรเชลแมน
เดือนสามสี่ห้า
ดิฉัน ไม่ใช่
เห็นไหม รอเลยยูอะ
ป้ายขนาดนั้น
นี่ไง บอกแล้ว
leader ลืมตาดูโจทย์
โอเคโอเค
ได้ไหม
พอพอพอรู้อยู่
โอเค ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ INSIDER ลืมตา INSIDER ดูโจทย์ อ่า INSIDER ดูโจทย์นะครับ INSIDER ดูโจทย์นะพวกคุณได้ไม่อ่านไปทำไมมึงนะ
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ใช่
คนเข้าได้ไหมครับ
ได้
เป็นตึกใช่ไหม
ไม่
สถานที่บันเทิงไหม
ไม่ใช่
บ้านไหมครับ
ไม่ใช่
สถานที่ศึกษา
ไม่ใช่
รักษาคน
ไม่ใช่
ในนั้นมีหญ้าไหมครับ
ใช่
บ้านนาดาว
ไม่ใช่
สวนสาธารณะไหมครับ
ไม่
สวนสนุก
ไม่
คนไปเพื่อไปไปสร้างความสนุกสนานให้ตัวเองใช่ไหม
ไม่เชิง
ไม่เชิงมีปลาไหมครับ
ใช่
เป็นสถานที่ในเมืองไหม
ใช่
มีนกไหมครับ มีปลา มีนก
สวนสัตว์ปะวะ
อ๋อแต่อยู่กรุงเทพแต่อยู่กรุงเทพ
ใช่
ไปเพื่อทำงานใช่ไหม
ใช่
สถานที่นี้เคยจัดคอนเสิร์ตไหม
ไม่เอ๊ะไม่เชิง
ไปเพื่อพักผ่อนด้วยได้ไหมครับ
ไม่ใช่
ออฟฟิศใช่ไหม
ไม่ใช่
อยู่ข้างนอกปะ
ใช่
ไกลจากที่นี่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกล
แล้วเอาเอาสุนัขเอาอะไรเข้าได้ไหม
ได้
คาเฟ่ใช่ไหม
ไม่ใช่
คอนโดอพาร์ตเมนต์
ไม่ใช่
มีอาหารขายไหม
มี
มีที่จอดรถไหม
บี ที เอส
ไม่ใช่
วันแบงคอกครับ
ไม่ใช่
สวนปั่นจักรยาน
ไม่ใช่
เป็นที่ที่ famous ใช่ไหม
ไม่ใช่
มีบึงแบบมีบึงน้ำไหม
ไม่
INSIDER ครับ
โอ้ INSIDER ไม่ช่วยอะไรเลย ช่วยหน่อยปะ
อ่ะบึงน้ำขอตอบว่าไม่เชิง
ที่เช้าแล้วก็กลางคืนไหมครับ
มันมันกลางแจ้งแล้วมันก็มีป่า
มีภูเขาไหม
บึง
มีภูเขาไหม
อยู่ใน
บี ดี เอส บี ดี เอส
What ไม่เว้ยเว้ยเว้ย
บ้านบ้านนี้
เก้าสองไม่ใช่
หาโพหิน
ไม่ใช่
ทาดา ไม่ใช่
ยากจังวะ ไม่รู้เรื่องเลยเลยเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกจะลองฟังแบบทำเป็นฟังดูว่ามันจะเป็นไง
โอ้ยสกาวเดือน
ผมว่าสองคนในตัวคนหนึ่งเนี่ย
เห็นไหม
ไม่ใช่
แต่ผมว่านี่
สกาวเดือนเพราะว่าสกาวเดือนโลกแรกมาก
เขาก็ถูก
สองสามสี่
อ่าเฮ้ยสามสามอ่ะ
อะไรแล้วก็ตอบ อ๋อ นี่ตอบโอปะ ไม่มี
เรียบร้อยแล้วคุณ
แก้ต่างหรอก
อ่านการเดือน
ไม่ต้องขอโทษจริง
จิน
ใช่จริงด้วย
อ๋อสกาวเดือน
คือซอยซอยทวีสุข
อ๋อใช่
ก็เลยแต่ไอ้บึงกับ
ก็อุตส่าห์ไปว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้
ควรตอบไหม
ในนั้นมีหญ้าไหมครับ
ใช่
บ้านนาดาว
ไม่ใช่
เป็นสถานที่ในเมืองไหม
ใช่
ไปเพื่อทำงานใช่ไหม
ใช่
อาไทยบอกได้เลย
อ่ะ
มารอบที่ห้า
เอ๊ะ leader เขาใส่หัวแล้วเว้ย
ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ เราให้ไทยปิดจบ
อ่ะพร้อมนะ เตรียมตัวจับเวลา
เป็นสถานที่ใช่ไหม
ไม่ใช่
สิ่งของ
no
เป็นคน
ไม่เชิง
เป็นสัตว์
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์
เป็นสัตว์เลี้ยง
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
character ในหนัง
ไม่
เป็นการ์ตูน
ไม่
หุ่นยนต์เป็นคำ
ไม่ ใช่
เป็นวลีเด็ด
ไม่เชิงวลีเด็ด
เป็นคำที่เกี่ยวกับตัวบุคคลใช่หรือไม่
ใช่
เป็นประโยคใช่หรือไม่
ไม่ใช่ประโยค
เป็นชื่อใช่หรือไม่
ใช่
ชื่อคนใช่หรือไม่
ยงทรงยศใช่หรือไม่
ไม่ใช่ยงทรงยศ
คนในชีวิตจริงอ่ะใช่ไหม
เป็นคนจริง
ไม่ใช่ชื่อในเรื่องอะไรใช่ปะ
ๆ ไม่ใช่ชื่อในเรื่อง
เจ็ดคนนี้รู้จักใช่ไหม
รู้จัก
ผมก็รู้จักใช่ไหม
จินวุครู้จัก
อยู่เมืองไทย
ถ้าตอนนี้อยู่เมืองไทย
เป็นไอดอลใช่หรือไม่
เป็นได้ใช่ไหมใช่
เป็นอยู่ในบัสใช่ไหม
อยู่ในบัสใช่ไหมอยู่ในบัส
เฮ้ยขุนพล
คุณพลไม่ถูก
ภาษาวีมาคิด
โอ้เลี้ยงไหม
ภาษาวี
ไม่ใช่ ถ้าไอเนี้ยไม่ใช่
มาคิดใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ฮะ
อลัน
อะไรไม่ใช่
คอปเปอร์
นอบบี้ใช่ไหม
คอปเปอร์ไม่ใช่นอบบี้ไม่ใช่
เอเอ
เอก็ไม่ใช่
thaichayanon ใช่ไหม
ไม่ใช่
จังที
ไม่เชิงไม่เชิง เอาใหม่ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ไม่เชิงบือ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 
บีอาร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไม่ใช่
บัสใช่หรือไม่
ไม่เชิง
Because of you Shine
ไม่เชิง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงไม่ใช่
เป็นชื่อบุคคลใช่หรือไม่
ใช่
ชื่อจริงใช่หรือไม่
ไม่เชิง
ชื่อเล่นใช่หรือไม่
ไม่เชิง
ฉายาใช่หรือไม่
ฉายาก็ไม่เชิงว่ะ
หนึ่งคนเดียวใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คู่จิ้นใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ บัสไฟใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไก่แดงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
มากกว่าสามคนใช่หรือไม่
ใช่
แก๊งพึมพำใช่หรือไม่
ไม่ใช่
พวกเรามิกฟุตห้าคนรู้จักคำนี้ใช่หรือไม่
รู้จัก
ชื่อกลุ่มเหรอ
ใช่
ชื่อกลุ่มใช่ แล้วเกี่ยวกับบัส
ใช่
เจ็ดไปเก้า
ไม่ใช่ ชื่อกลุ่มคือชื่อกลุ่มคนนะ
หนึ่งพยางค์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
สองพยางค์ใช่หรือไม่
บัสไม่เชิงสองพยางค์ไม่ใช่
สามพยางค์
ไม่ใช่
สี่พยางค์
ไม่ใช่
บัสซิ่ง
ไม่ใช่
เอ็งมีชื่อแก๊งอะไรอีกด้วยเหรอวะ
มีชื่อแก๊งด้วยเหรอ
ไม่ใช่ชื่อแก๊งเป็นชื่อแบบคือนั่นแหละ ไม่เชิงมั้ง
ถ้าพูดแล้วเขินใช่หรือไม่
ไม่เขิน
INSIDER ไม่ถามเยอะมากเลยเนี่ย
ไม่เขิน
ใครเป็น INSIDER เนี่ย ขอขอตรงๆหน่อย
แต่ผมว่าผมรู้ inside ผมรู้ไอ้ INSIDER
ผมว่าผมก็รู้ มาคุณพูดก่อนเลย
พี่มิ
อันนี้ก็ว่าพี่มิกนะ
จริง เออคิดว่าพี่มีมี INSIDER เดาเอานะไม่รู้ไม่รู้เดาเอา
อ่ะตอบตามไทยเพราะไทยตอบถูกหมด
จริง เอาจริง
ของคนนี้อ่ะ
ผมเหรอ
เออ
ผมอีกแล้วเหรอ
มิเคล่า
ใช่จริง เชื่อไงดิพี่มิ
อาจจะเป็นพี่มิกนะ
เพราะว่าพี่มีใบอันหนึ่งให้ยูเฮดเว้ยแล้วแล้วอันนั้นอ่ะ
มาต่อ
มันมีโอกาสถูก
ฉันอาจจะแค่เก่งไม่แต่ยูก็ได้นะเว้ย
เขียนชื่อครับ เขียนชื่อครับ
ผมว่าพี่มิ้งเหมือนกัน
ใช่ไหม
บนบนเขียนเขียน
จริงเหรอ
เขียน
ยากเกิน
หนึ่งสองสาม
ตุ่ม
หนึ่งสอง
เฮ้ยแล้วถ้ามันเป็นโรเชลอ่ะ
โอเคบัตตี้
เยี่ยมดิ
เนี่ยป้ายมันแดงสะท้อนกระดานอยู่แล้วเนี่ย
นี่ไงไม่แต่ผมไม่รู้นะอันนี่ไม่รู้
งั้นพี่ไทยเฉลยหน่อย สิ่งนี้คือ
แฟน
ก็คือ
ฉัน
ไม่ใช่แฟนร้านคนเขียนว่าพั บัตรเอเทเวล
เกือบได้ละ
ไม่แล้วไม่แป๊บนึงแล้วเราต้องท่องอย่างเงี้ยบาดีเทเวลบาดีใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปคะแนนซึ่งคะแนนคิดจากว่าใคร
ไม่ไทยชนะเนี่ย
ถูกต้องเยอะที่สุด
โอ้โห
แพ้แล้วแหละอะ
โอเค
ไทย
ผมว่าตึงอยู่
อ่ะเพราะงั้น
เงียบเงียบฟาดเรียบนะครับ
แพ้ทั้งหมดหกคนโดนทำโทษอ่ะทุกคนทั้งพร้อมแล้ว one shot ไปเลย ไปครับ
ถามจริง พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมเลยพร้อมเลย
คืออะไร
โคตรสออ่ะ
อ้าว
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เหมือนน้ำล้างแบบเวลาเราไปนวดอะ
ไม่ก็ใช่ไงก็เขาล้างมาแล้วนะด้วย
เนาะ
ของผมโอเคนะ
โหไม่โอเคได้ไงหมดเกลี้ยง
หรือว่าถ้าให้ให้ไทยชิมจะได้รู้ว่าอันนี้ อันนี้มันคือ
ผมชนะแล้ว ผมชนะแล้ว
ใครลองชิมไหม
ไทยลองชิมไหมเฮ้ย เอาคุณตลกตลกหน่อยดิ
จิบเดียว
จะเปรี้ยวอยู่
อ่ะเก็บคืนเก็บคืนเก็บคืนไม่มีอะไรละ
เย้ จบแล้วนะคะกับ Guess What Game กับพวกเรา ก็ โอ้โห อยากถามความรู้สึกน้องสองคนก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
รู้สึกเออตอนแรกไม่ตอนแรกคิดว่าเกมมันยากเพราะไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่ว่าเคยเห็นจินวุคเล่นแล้ว เคยดูในใน YouTube แต่ว่า พอมาเล่นจริงๆก็ไม่ยากเพราะผมแบบว่าผมชนะชนะทุกรอบอ่ะอืม
แล้วแล้วไทยคือเงียบทุกรอบเลยหันไปมองไทย
เฮ้ยไม่รอบแรกผมไม่เงียบ
คิดอยู่คิดอยู่
รอบแรกไม่เงียบก็เลยแตกไปรอบหนึ่งไงที่พี่มีพี่มีเป็น
คุณนั่งจับ INSIDER เว้ย
ใช่ผมนั่งจับ INSIDER แต่ผมก็เล่นอยู่นะก็เล่นเล่นเล่นอยู่
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกสนุกรู้สึกว่าน่าจะมันถ้าเล่นหลายๆคน
เออ
ครับ วันนี้รู้สึกว่าแป๊กมากเลยครับ เหมือนแบบเหมือนครั้งที่แล้วผมไปผมโคตรแบบดูฉลาดอะไรวันนี้ผมแบบภาพลักษณ์นั้นหายไปหมดแล้วครับวันนี้แต่ว่ารู้สึกแบบดีใจมากที่ได้มาแบบร่วมเกมเล่นแบบ enjoy time กับพี่ๆรุ่นพี่แบบของค่ายเรากันเองแบบ ปกติเราจะเจอกันแค่แบบผ่านผ่านงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แวบๆแต่ว่ารู้สึกพอแบบเราแบบทำอะไรที่แบบสนุกสนุกกันด้วยกันก็ดีเหมือนกันครับ ไว้ชวนมาอีกได้นะครับ ยังไงก็อยากจะฝากเพลง Guess What นะครับ เพลงเดาสินะฮะ
ครับผมก็ขอฝากอัลบั้มใหม่ของเราด้วยนะครับผมก็เป็นซิงเกิล comeback ของเรานะครับผมอัลบั้ม
ขอบคุณมากที่มาร่วมเล่นสนุกด้วยกัน
ได้รอบหน้าเดี๋ยวพาบัตรบัตรมาเพิ่ม
โอเค ขอบคุณมากนะคะทุกคน
ได้ครับ
เอาไว้เจอกัน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ